สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเรามีภาพความน่ารักของน้องแอ้มมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ หากคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพตอนที่น้องแอ้มไปเยือนเวทีดวลเพลงชิงทุน แล้วจะมีภาพความประทับใจไว้มากมายบนเวทีแห่งนี้นะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งกับคณะกรรมการผู้ตัดสินในครั้งนั้นด้วยนะครับ จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่น้องแอ้มเต้นกับคุณซิเรียม น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ ไปชมคลิปกันเลยนะครับและไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ ที่น้องแอ้มไปเยือนเวทีแห่งนี้ เพราะเวทีแห่งนี้มีแต่ความอบอุ่น พร้อมกับคณะกรรมการที่น่ารักแทบทุกคนเลยนะครับ
โอ้โห นี่เจอสาวน่ารักนะครับ ที่ร้องเพลงเพราะมากน้องอ้ำนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้ไม่เห็นน้องเลยอะ
เห็นดิ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอดวิวเยอะมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สาวบ้านใดครับนี่
สาวบ้านคันสูง ชานุมานอำนาจเจริญ
พอแล้ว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 ให้เขาไปฟังใน YouTube ใช่ ให้เขาไปฟังแบบแบบเต็มเพลงนะ โอ้โห รุ่นนี้ไม่ต้องฝากน้องแอ้มแล้วนะครับ เพราะว่าเขาดังแล้วนะครับ
โอ้ยยัง ขอบคุณค่ะ
ปังๆนะครับ
พร้อมกับคำแนะนำของแต่ละท่านล้วนแล้วมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในการร้องเพลงจนประสบความสำเร็จ และนี่แหละครับคือเวทีที่ทำให้ เอฟ ซี ทั่วโลกรู้จักน้องแอ้มชลธิชา ดวลเพลงชิงทุน และกลายเป็นน้องแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์จนถึงทุกวันนี้นะครับสวัสดีครับ